โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมช่างริท Smile IT Service นะครับ
อันนี้ของจริงแล้ว
ก็วันนี้ผมจะมาสรุปตัวงาน <laughs> ซ่อมเมนบอร์ดนะครับผมตัวนี้จะเป็น MacBook Pro นะครับจะเป็นโมเดลรุ่น A1425 นะครับผม ก็ในอาการที่ลูกค้ามาซ่อมนะครับจะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ ไฟไม่เข้าเครื่องเนาะจะมีจุด ที่มันช็อตอยู่บนเมนบอร์ดนะครับ ก็ตอนนี้ทำการเปลี่ยน พวกตัว C และตัว IC ที่มันเสียบนเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สามารถเปิดติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าไม่ได้สะดวกให้รหัสไว้นะครับผมเลยไม่สามารถเข้าไป test ภายในได้เนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมมีการ test ผ่านตัว OS test ไว้แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับ MacBook Notebook iMac iPad iPhone นะครับสามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ LINE @Official นะครับ ก็ยังไงช่างรีขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด10 สาขานะครับก็ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนไปใช้บริการกันได้นะครับสำหรับ location ของทางร้านสามารถเช็คดูบนเว็บหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับคุณทวินตานะครับผม โอเคก็ สำหรับวันนี้ช่างรีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ